สวัสดีค่ะนางฟ้าแม่นเวอร์ค่ะ วันนี้สูตรสรุปนะคะด่วนจีมากด่วนจีมากค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แนะนำนะคะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ นางฟ้าไม่สนับสนุนนะคะ สูตรนี้เรียกว่าสูตรเด็ดสลากรางวัลปังปังปังนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแนวเลขนะคะ เป็นเลขคณิตนะคะนำมาทำสูตรนะคะ แบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สิบ งวดมีพลาด สาม งวดนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเพื่อนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลปังปังปังนะคะ สูตรนี้เป็นสูตร สิบ หน่วยล่างนะคะ เป็นรางวัลเลขท้าย สาม ตัว สอง ตัวล่างนะคะ ฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แล้วก็มี สาม ตัวนะคะ อันนี้นำมาฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ พอดีเพิ่งจะทำสูตรเสร็จนะคะ นำไปเลือกซื้อสลากรางวัลได้นะคะ ยังทันเวลานะคะ สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะคะ ใครชอบก็ฝากพิมพ์คำว่าปังปังปังนะคะ กดหัวใจแล้วกดแชร์ให้นางฟ้าด้วยนะคะ เผื่อยังเลือก ซื้อสลาก รางวัลทันนะคะ รอบนี้ยังทันนะคะ เป็นเลขสูตรปักหลักนะคะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ เอฟ ซี กันนะคะ วันนี้ขอให้ปังกันทุกคนเลยนะคะ แล้วมีเลขท้ายสามตัวบนด้วยนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ เลขท้ายสามตัวบนสามตัวล่างนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะนำไปเลือกให้ตรงกับเลขในใจนะคะ ปักหลักนะคะ ถึงจะมาช้าดีกว่าไม่มานะคะวันนี้นำฝาก เอฟ ซี นะคะ ถ้าใครติดตามนางฟ้าแม่นเวอร์อยู่นะคะ ก็ยังทันนะคะนำไปเลือกสรรได้นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆเฮงๆปังๆทุกคนเลยนะคะ สูตรนางฟ้าเป็นสูตร ที่นำมาเพื่อให้เกิดความบวกกับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ ใครชอบก็ ดูนะคะ เป็นแนวทางเอานะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ นางนางฟ้าไม่ได้ขายสลากรางวัลไม่ได้ขายเลขไม่ได้ขายหวยนะคะ นางฟ้านำสูตรเด็ด มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เพื่อได้คัดสรรเลขให้พบกับความเฮงๆปังๆเฮงๆปังๆนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ สนุกสนานร่วมกันนะคะ ขอให้ใช้แนวทางเลขนี้เป็นแนวทางที่มีความสร้างสรรค์แล้วก็ความเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าเครียดกันเกินนะคะ เชื่อได้นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมนะคะ พิมพ์คำว่าปังปังปังนะคะ แล้วกดหัวใจให้นางฟ้าทุกคนเลยนะคะ และช่วยแชร์ไลฟ์ออกไปแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะคะ ฝากติดตามนางฟ้าแม่นเวอร์ด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆเฮงๆปังๆนะทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวนางฟ้ามีเวลานางฟ้าจะ เข้ามาส่งคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกคนอีกนะคะ ตามหลังมาอีกหลายๆคลิปนะคะ เรามาใช้เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ สวัสดีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ